สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ก็มาถึงแล้วโรงเรียนนะคะ โรงเรียน เอ็น เทค นะคะ อ่าตอนนี้ก็ยังเข้าไปข้างในอยู่นะคะ ก็คงจะ แสดงว่านักเรียนสิบกว่าคนนะ นี่ค่ะ โรงเรียนนะคะ คันละแปดคันละหก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี เอ็น เทค นะคะ บริหารธุรกิจนะคะ ก็จะไปลงที่โคราชนะคะ ก็น่าจะเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เศร้าเยอะนะ คนยางงุบมาคนแล้ว มาเอาอย่างนอกบ้านเนาะ ฮะ เอาอย่างก็ บัตร เออเป็นอย่างซื้อไปเบิดนี่
บ่ละ
เอาบอยังเอกสารเด้
เชื่อนี่
ยางงุบงุบเข้าไปแล้วนะมาเอาบัตรนะคะ มากับมาน้ำหลังหมู <laughs> ปลุกตั้งแต่ตีห้ากว่านะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บอยู่หัน มาสายกว่าหมู่นะ เลยไม่ได้กินข้าวเลยนะพอดีกำลังจะเข้าเซเว่นซื้อไส้กรอกให้นะ ก็พอดี เพื่อนโทรบอกว่าเขาจะออกแล้วนะคะก็เลยต้องรีบมานะเลยไม่ได้กินเนาะค่ะเดี๋ยวรถก็คงจะจอดนะตามเซเว่นเนาะเดี๋ยวค่อยไปซื้อกินข้างหน้าเอานะคะ นะก็ น่าจะไปลงชื่อนะลงชื่อก็จะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้สองคันนะคะอ่าก็ไม่ได้ไปไกลนะคะอยู่โคราชนะคะ ใกล้ๆเนาะ
คือเรา
สูง
นะขา
ยาง ขา ยางสูงสูง
ผู้ใดล่ะ
ลูกตุ๊กตานะ
โอ้บักเบ้นนะบออามก็เรียนอยู่นี่น้ำกันบ ยางคือพอมันเลย เนาะ
บ่เนาะ
อ้วน
ยาครับ
สี่สาม
มาแล้ว ก็อ้วนคักเนาะ
นี่ขึ้นมา
นี่ค่ะ รถตู้นะคะสองคัน โอ้อาลีหั่นละ พอเพิ่นแทงจอดรถไว้ไกลกว่าหมู่ <coughs> แบกเอา <coughs> เออ หมุนเสื้อผ้าน้ำหมูหันละ โอ้พอกับลูกสีแดงคือกันเลย <laughs> โอ้สิไปน้ำกันบ่
ไปแล้วอยู่ได้
<laughs> ไปฝึกงานบ่
ฝึกงาน
<laughs> คือขนาดวะ <laughs> ลุงเสือกับสิไปบ้านนี่ <laughs> ไปฝึกงานนะ ลุงเสือสิไปฝึกงานนำลูกชายหล่าเพิ่นนะคะ <laughs> เป็นอะไรบ้านนี่เฮ้อ
ได้เงิน
กะว่าสิเฮ็ดได้อยู่บ่
เงินน่ะ
ตั้งอกตั้งใจ
คือจะบอกกับของเจ้าของ ของเจ้าของอยู่ ตัวนั้นเพิ่นเอาขึ้นแล้ว เยอะเด้อกระเป๋า เห็นแล้วก็ขึ้น
เออกระเป๋าอยู่คนละคันเด้อบิ๊กเด้อ บ่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ
บ่มีลูกทางอยู่ดอก
มันบ่มันมีกระเป๋าลายอันเดียวนี่ล่ะบ่คือกันดอกบัด
อันนี้ก็คือไปนำกันบ่ลูกมาตุ๊กตาบ่บ่
เบ้นคืออ้วนแท้บัดนี้
เอาพากันเบิ่งกันแย่งกันเอา เงินใส่เบิดก็โทรมาแหละ
จะไปบอกเขาบ่เกินอาทิตย์ดอก เจ้าเตรียมไว้โลด <coughs> ไว้ สิ เห็น
ไม่
เออ
มือซ้อมมือก็โทรมาตัว
<coughs> ซื้ออย่างเดียวพอแห้งแล้วได้ผู้หาส่งอยู่ทางนี้ติ
อ้วนเนาะ
อืม เอาเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศใกล้ๆนะคะเนาะ ค่ะ ก็ไม่อยากถ่ายใกล้นะคะ เดี๋ยวจะเห็นหน้าเขาเนาะ ก็นักศึกษาทั้งหมดก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะ ค่ะ ก็รอขึ้นรถนะคะ ยืนรอขึ้นรถเนาะ รถตู้สองคันนะคะ ก็ <coughs> นักศึกษาก็น่าจะประมาณสิบกว่าคนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์เนาะเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์ก่อนนะคะ ว่าจะพูดอะไรไป
ไปไป
ตั้งอกตั้งใจเอา
เกินบ่
จัก
เอ๊ะจะหายใจไม่ออก
<laughs> เออไปนั่งข้างหลังบ่าเนี่ย ก็ส่งลูกขึ้นรถที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถตู้สองคันนะคะ ก็จะมีครูเดินทางไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผอ.โรงเรียนนะคะใส่เสื้อสีแดงๆนะคะ <coughs> เสร็จแล้วเนาะภาษาก็จะได้เดินทางกลับเลยนะคะ บิ๊กขึ้นคันนี้นะคะ ก็คันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดคนนะคะคันละเจ็ดแปดคนไม่เยอะนะคะนักเรียนก็ สิบกว่าคนนะคะ ก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รถเดินทางเราก็จะกลับเลยนะคะเนาะ สัมภาระนะคะก็มีแต่เสื้อผ้านะคะมีเสื้อผ้ามี ผ้าห่ม เนาะที่ภาษาเตรียมให้นะคะเป็นพวกหม้อข้าวไม่ได้เอาไปนะคะเพราะว่าโทรถามผอ.แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ